สายน้ำไหลเอื่อยแม้เพียงเล็กน้อย หากรู้จักเก็บสะสมแล้ว ย่อมเพิ่มพูนได้ฉันนั้น วันนี้พี่ต๋อมขอนำเสนอเรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่สอนเกี่ยวกับการให้เรารู้จักแบ่งหน้าที่ของเราเนี่ยให้เป็นส่วนๆ แล้วก็บริหารให้เหมาะสม เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรับผิดชอบดูแลงานหลายๆอย่าง พร้อมๆกันเนี่ยไปได้ในทีเดียว เริ่มกันเลย นานมาแล้วมีศิษย์กับอาจารย์คู่หนึ่งพำนักอยู่บนยอดเขา กิจวัตรของพวกท่านทั้งสองเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากผู้คนอื่นในหมู่บ้านเลย ถ้าจะพูดว่าแตกต่างก็จะมีแต่เรื่องของการศึกษา คือการที่ศิษย์เนี่ยไต่ถามความรู้จากท่านอาจารย์ วันเวลาผ่านไปจนเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง บริเวณที่พักเนี่ยของศิษย์อาจารย์คู่นี้ในปีนั้นเป็นปีที่มีใบไม้และเศษกิ่งไม้เนี่ยหักโค่นลงมาเป็นจำนวนมาก ที่พักของท่านทั้งสองเนี่ยจึงดูรกขึ้นมาในทันที เมื่ออาจารย์เนี่ยเห็นเช่นนี้แล้ว จึงเรียกศิษย์ตนมาเนี่ยเพื่อจะสอนบทเรียนอันสำคัญให้แก่ศิษย์ เมื่อศิษย์มาถึงแล้วเนี่ยก็ได้ทำความเคารพท่านอาจารย์เป็นมารยาทตามความสมควร แล้วศิษย์เนี่ยก็ถามอาจารย์ของตนว่า ท่านอาจารย์ครับ อาจารย์เรียกตัวศิษย์มาในวันนี้เนี่ยท่านอาจารย์จะถ่ายทอดสิ่งใดหรือขอรับ อาจารย์ยิ้มพลางเอามือลูบหนวดบนใบหน้าตน และกล่าวกับศิษย์ว่า เรื่องในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียบง่าย แต่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้าม และละเลยกันเป็นส่วนมาก หากแต่ว่าถ้าผู้ใดเข้าใจหลักการเหล่านี้แล้ว เมื่อได้รับภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลมากมาย ก็จะสามารถบริหารจัดการให้หน้าที่ที่ตนได้รับผิดชอบสำเร็จได้โดยดี หลังจากท่านอาจารย์พูดจบเนี่ยศิษย์ก็มีท่าทีกระตือรือร้นที่จะได้รับการถ่ายทอดบทเรียนจากอาจารย์ ท่านอาจารย์เห็นศิษย์เองเนี่ยทำท่าทีอยากเรียนรู้แล้ว จึงถามศิษย์ของตนไปว่า วันนี้เนี่ยรอบพื้นที่พักของเรานั้น เจ้าเห็นอะไรที่แปลกออกไปบ้าง ศิษย์จ้องมองรอบพื้นที่พัก กวาดสายตาไปทั่วเลยรอบๆที่พัก แล้วก็ตอบกลับไปยังอาจารย์ของตนว่า วันนี้เนี่ยครับ มีใบไม้และกิ่งไม้ร่วงลงมามาก เต็มพื้นที่บริเวณที่พักของพวกเราเลยขอรับท่านอาจารย์ ศิษย์ตอบ อาจารย์จึงพูดขึ้นว่า งั้นอาจารย์ จะให้เวลาเจ้า1 สัปดาห์ จงทำให้พื้นที่นี้สะอาดเสีย ศิษย์มองไปยังพื้นที่รอบๆอีกทีหนึ่ง แล้วก็ถอนหายใจเบาๆประมาณว่า พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายทำไมท่านอาจารย์ถึงให้เวลาเราเยอะจังตั้ง1 สัปดาห์ แต่ศิษย์ก็ตอบตกลงที่จะทำตามคำสั่งของท่านอาจารย์ ว่าแล้วเนี่ยศิษย์ก็เลยรีบลงไม้ลงมือเลยครับ จัดการกวาดใบไม้ เก็บกิ่งไม้เพื่อทำความสะอาดที่พัก ในขณะนั้นเองเนี่ย เมื่อศิษย์กำลังเก็บกวาดพื้นที่อยู่ ท่านอาจารย์ก็เรียกใช้ให้ศิษย์เนี่ยไปตักน้ำบ้าง ไปผ่าฟืนบ้างทำอาหารบ้าง ซักผ้าบ้าง จนกระทั่งเนี่ยศิษย์ทำตามคำขอของอาจารย์จนวุ่นไปทั้งวันเลยทำให้ใบไม้และกิ่งไม้เนี่ยวันนี้เก็บกวาดได้ไปแค่นิดเดียวเท่านั้น ยามค่ำหลังทานอาหารศิษย์กับอาจารย์ก็คุยกัน อาจารย์ถามศิษย์ว่า วันนี้เนี่ยเก็บเศษใบไม้กิ่งไม้ได้มากน้อยแค่ไหนศิษย์ตอบกลับด้วยท่าทีอ่อนล้าจากการถูกท่านอาจารย์ใช้งาน ในวันนี้อารมณ์ประมาณว่าได้ไม่เยอะเลยครับท่านอาจารย์ อาจารย์ก็มองศิษย์พลางอมยิ้ม แล้วอาจารย์ก็พูดต่อว่า ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่อาจารย์จะสอนวิชานี้แล้ว จงตั้งใจฟังให้ดี เจ้าจงแบ่งงานใหญ่ๆให้เป็นชิ้นเล็กๆสิ เหมือนกับขนมเปี๊ยะของใหญ่ ที่เราไม่สามารถกินหมดได้ในคราเดียวศิษย์ได้ฟังและพิจารณาตาม งั้นพรุ่งนี้ศิษย์จะลองทำตามที่ท่านอาจารย์แนะนำตัดไปที่รุ่งเช้าครับศิษย์ก็แบ่งพื้นที่รอบๆที่พัก เป็นส่วนๆตามความเหมาะสม เพื่อที่จะทำความสะอาดได้ ในขณะที่ ยังถูกท่านอาจารย์เรียกไปช่วยงานต่างๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ แม้ศิษย์จะมีงานมากมายที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยแต่ศิษย์ก็สามารถจัดสรรเวลาทั้งวันเนี่ย ให้กับหน้าที่ที่ตนต้องรับผิดชอบได้ เมื่อย่างเข้าเวลาค่ำ อาจารย์ก็สอบถามความคืบหน้าของศิษย์ตน ศิษย์ก็เล่าให้อาจารย์ฟังว่าหลังจากที่ แบ่งงานแบ่งพื้นที่ รอบที่พักเนี่ยเป็นส่วนๆแล้ว ทำให้ วันหนึ่งเนี่ยศิษย์รู้ว่าต้องจัดการ พื้นที่เนี่ยวันละแค่ไหน ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถ รับผิดชอบหน้าที่ต่างๆที่ถูกท่านอาจารย์ไหว้วานได้ อาจารย์ยิ้มอย่างพอใจพลางชมศิษย์ของตนว่า พยายามได้ดีมาก จงใช้ความรู้ความเข้าใจนี้สร้างประโยชน์ต่อไปเถิด และเมื่อครบตามกำหนด พื้นที่รอบที่พักของทั้งสองท่านเนี่ยก็สะอาดไปได้ด้วยดีครับ ไว้ สำหรับเรื่องนี้ พี่ต๋อมก็จะขอสรุป สั้นๆแล้วกัน การที่เราจะทำงานใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่ง เราก็ควรจัดสรรเวลา นะแล้วก็ แบ่ง ตัวงานเนี่ยออกเป็นส่วนๆเพื่อให้เราเนี่ยสามารถรับผิดชอบ งานนั้นได้ ตามความเหมาะสม แล้วก็ไม่ทำให้ตนเองนั้น เหนื่อยจนเกินไปไม่ต้องหักโหมทำ ตาลีตาเหลือกค่อยๆทำสะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้เรื่องเล่านี้พี่ต๋อมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ